กลับเข้าสู่ช่วง Test Drive ครับผมกับ Motor Channel นะฮะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่าวันนี้จะได้พบกับรถยนต์ ecocar โฉมใหม่ แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมจะได้พบกับ All New Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้ครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า All New Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะฮะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับลูกค้าหรือว่าผู้ให้ความสนใจเนี่ยเป็นกระแสมาแรงมากๆในประเทศไทยของเรา หรือว่ามีลูกค้าหลายๆคนเนี่ยจับจองเป็นเจ้าของเรียบร้อยไปแล้วแหละนะครับผมสิ่งที่เด่นๆนะครับในตัวใหม่ของ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ผสมผสานมาให้กับผู้ขับขี่ หรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยได้ใช้งานได้สะดวกสบาย ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หรือที่เรียกว่า Nissan Intelligent Mobility นั่นเองนะครับสำหรับเทคโนโลยีตัวนี้ รวมถึงออปชันต่างๆ แล้วก็ที่โดดเด่นมากๆนั่นคือเรื่องของดีไซน์ ผมต้องบอกว่าผมเห็นครั้งแรกเนี่ยพูดได้คำเดียวนะครับ ภาษาบ้านๆเลยว่าสวยกว่าเดิมเยอะมากๆ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่า ในครั้งนี้กลับมาในครั้งนี้ All New Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo มีออปชันหรือว่ามีฟังก์ชันตัวไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ดีไซน์ภายนอกนะครับ มีดีไซน์ที่ทันสมัย สปอร์ตโดดเด่นมากครับ เริ่มจากกระจังหน้าแบบ V-Motion ไฟหน้าและไฟท้ายทรงบูมเมอแรง เหลี่ยมสันของฝากระโปรงชัดเจนมากขึ้นครับ รวมไปถึงชุด part กันชนหน้าที่มีการเล่นระดับทำให้สวยงามเตะตามากยิ่งขึ้นครับสำหรับรุ่นท็อปสุดหรือ วี แอล Turbo จะมาพร้อมกระจังหน้า V-Motion ที่รมดำกว่ารุ่นอื่น และมีติดตั้งไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยครับ มิติตัวถังรถยนต์กว้างขึ้นกว่ารุ่นเก่า สี่สิบห้า มิลลิเมตร ยาวขึ้น เจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาวขึ้น ยี่สิบ มิลลิเมตร แต่ตัวถังมีความลาดเตี้ยลง สี่สิบ มิลลิเมตรครับ ล้อมาพร้อมล้อขนาด สิบห้า นิ้วในทุกเกรด กระจกมองข้างย้ายมาติดตั้งบริเวณประตู ทำให้เพิ่มทัศนวิสัยการมองเห็นได้ดีมากขึ้นครับ เข้ามาภายในห้องโดยสารกันบ้างคุณผู้ชมครับ ต้องยอมรับแมนๆเลยนะครับว่าสวยขึ้นกว่ารุ่นเก่ามากโขเลยนะครับถ้าในแง่ดีไซน์และการเลือกใช้วัสดุในการตกแต่ง แผงแดชบอร์ดครับออกแบบสวยงาม วัสดุพลาสติกขึ้นรูปผสมกับชิ้นหนังแท้สีครีมเดินด้ายจริง ที่มาแปะในส่วนกลางแดชบอร์ดเสริมให้รถดูหรูหราขึ้นเป็นกองเลยครับจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว การใช้งานจริงถือว่าทำได้ดีพอประมาณไม่ถึงขั้น smooth ลื่นไหลมากมาย แต่ก็ไม่ได้มีอาการหน่วงเลยล่ะครับสามารถแสดงผลทั้งกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มาตรวัดแบบใหม่ผสมผสานระหว่างดิจิตอลและอนาล็อก จอด้านซ้ายแบบ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้ว ปรับการแสดงผลได้ทั้งวัดรอบเครื่อง อัตราสิ้นเปลือง อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น และระบบช่วยขับขี่ครับพวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบ สาม ก้านทรงสปอร์ต ที่มีระบบมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียง และปรับจอ ที เอฟ ที ได้ครับเบาะนั่งเป็นผ้าทั้งหมดครับ และไม่มีระบบปรับไฟฟ้าแต่อย่างใด เบาะมีการดีไซน์เป็นปีกมารับสรีระ ซึ่งมันช่วยล็อกตัวในช่วงขับด้วยความเร็วสูงเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลอง test drive กันเลยว่าสมรรถนะเป็นอย่างไรกันบ้าง เอาจริงความรู้สึกแรกคือผมว่ามันกว้างมากเลยนะ เนี่ยในความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ของผมเนี่ยสามารถขับได้แบบขับสบายนะครับ สำหรับเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะของเจ้า Nissan Almera 2020 นี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบ หนึ่งพัน ซีซี มีเทอร์โบมาให้ด้วยฮะคุณผู้ชมครับ นั่นหมายถึงเรื่องของอัตราเร่งต่างๆเนี่ยนะครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยแหละนะฮะว่ามันจะอืดไหม มันจะช้าไหม มันจะมีพละกำลังไหม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีขุมพลังถึง หนึ่งร้อย แรงม้าเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมทดสอบอัตราเร่งให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าศูนย์ถึงร้อยจะทำความเร็วได้ประมาณ กี่วินาทีไปกันเลยครับ ประมาณ สิบสาม วินาทีนะคุณผู้ชมผมว่าโอเคเลยนะคุณผู้ชมแล้วระหว่างที่ เร่งเครื่องหรือว่าทำรอบขึ้นไปเนี่ยมันมีความนิ่งมากเลยอ่ะ อันนี้ผมว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ช่วงล่างดีฮะไม่ได้รู้สึกแบบสั่นสะเทือนอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับส่วนเบาะนั่งข้างหลังเนี่ยมันไม่สามารถพับลงไปได้แต่ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมหรือว่าลูกค้าหรือว่าแฟนๆของ Almera เนี่ยติดกันหรือเปล่านะครับเรื่องตรงนี้แต่ผมไม่ติดนะผมถือว่าเบาะนั่งโดยสารด้านหลังที่นั่งเนี่ยก็ใช้นั่งอย่างเดียวส่วนใหญ่จะไม่ได้พับเหมือนรถที่เป็น เอส ยู วี หรือว่ารถที่เป็นรถปิกอัพก็นั่งสบายโอเคปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรแถมเบาะเนี่ยกว้างกว่าที่ผมคิดอีกด้วยนะครับจริงๆแล้วไฮไลท์ของรุ่นนี้ไม่ใช่เรื่องของเครื่องซิ่งแรงดุดันครับแต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีและออปชันเสริมที่ให้มากับตัวรถ Nissan Intelligent Mobility ชื่อนี้มาพร้อมกับออปชันต่างๆที่อัดมาให้เพื่อชนะคู่แข่งได้แบบสบายๆเลยแหละครับและมันทำได้จริงหากจะเปรียบเทียบกันในส่วนนี้ระบบต่างๆมีดังนี้ครับ Intelligent Around View Monitor หรือกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานั่นแหละครับ Blind Spot Warning หรือระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา ระบบจะช่วยแจ้งเตือนเมื่อมีรถเข้ามาขนาบข้าง Intelligent Emergency Braking ระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะทำงานร่วมกับ ไอ เอฟ ซี ดับเบิลยู โดยระบบจะช่วยชะลอความเร็วรถให้เอง หากประมวลผลแล้วว่าจะชนครับ และ อาร์ ซี ที เอ หรือ Rear Cross Traffic Alert ระบบแจ้งเตือนขณะถอยหลังออกจากซอง ซึ่งระบบนี้ครับจะตรวจจับได้มากกว่าสายตาที่เรามองเองครับ และแน่นอนว่าระบบต่างๆ คุณผู้ชมก็คงคุ้นเคยกันอยู่แล้วล่ะครับ มีในรถหลายๆรุ่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเทียบกับ ecocar ในตลาดณตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า Almera เยอะกว่าชาวบ้านเขาจริงๆเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้ชมครับ กับเจ้า All New Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะครับสำหรับเรื่องของสมรรถนะเนี่ยนะฮะก็ทำให้ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่ช่วงล่างนะครับ handling นะครับหรือว่าระบบเตือนภัยต่างๆนะครับที่ใส่มาให้ใน Nissan Almera สองพันยี่สิบ นี้ก็ทำได้ดีอย่างยอดเยี่ยมจริง ๆ แหละนะครับผมในส่วนเรื่องของงบประมาณนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะมีอยู่ในใจแล้วนะครับสักประมาณ หกแสนไปปลายๆเนี่ยนะฮะ คันนี้ตอบโจทย์มากจริง และนี่คือทั้งหมดนะครับ ใน All New Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ในการ Test Drive ใน Motor Channel ของเราในวันนี้ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ไปลองทดสอบการขับขี่กันก่อนได้ที่ Nissan ทั่วประเทศเลยตามโชว์รูมต่างๆ ใกล้บ้านคุณนะครับ และติดตามรายการ Motor Channel ย้อนหลังได้นะครับ นี่คือทาง YouTube และ Facebook Fanpage นั่นเองแหละนะครับ และครั้งหน้านะครับ Motor Channel จะมีรถรุ่นไหนทั้ง สอง ล้อและ สี่ ล้อมาทดสอบให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ